สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ป่าชายเลนบ้านสองคลอง วันนี้เราจะพากันไปสำรวจพื้นที่ป่าชายเลนแล้วไปกันเลย go go go
สองเจอลูกไฟฟ้า
ตกใจ
ที่หลังชวนไฟฟ้ามา ทำไมไม่ใส่ที่เก่ามา ไหนอะไปงมหอยอะ เราจะให้คนขี่เรือพาไปทำไมคะในเมื่อเรามีคนขี่เรือเป็นอยู่ตรงนี้
ฉันก็ไม่รู้ค่ะ
เดินจนพื้นบุบเลยกันนิพา
ไหน
หมูก้ามเขียว
อ๋อ ปลาตีน เฮ้ยอันนี้อะไรอะลูกปลา
บอดี้มันให้
บอดี้มันให้ลูกปลาตีนว่าใจ
พึ่งจริงๆนมหวาน โอ้โหมาเป็นลังเลย
ไม่ร้อนเหรอวะ
บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่แดดร้อนมาก แต่ก็มีลมที่ทำให้ บรรยากาศเย็น และที่นี่ก็เป็นศูนย์อนุรักษ์ปูแสม และมีปลาตีน ค่ะเราจะไปสำรวจฝั่งนั้นกันนะคะ ไปกันเลย เดินไปก่อนแล้วอะ
ก็บอกว่ามันใช้ไทยทีไม่ได้
โบกมือให้เรือไหนวะ
จะถ่ายตอนเรือเข้า
นี่ก็จะเป็นพื้นที่ของปูแสมและสำหรับเรือเข้าเรือออก ฝั่งนั้นก็จะเป็นบ้านของชุมชนแถวนี้นะคะ
เดี๋ยวออกมาเลยเพื่อน
อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของป่าชายเลนนะคะ ที่เราจะไปสำรวจกัน มีให้ปลูกป่าแบบ เฉยๆเลยวะ
นี่แต่ก่อนตรงเนี้ยเขาปลูกป่านะแต่ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ปลูกป่าของแบบเด็กๆค่ะ ไม่ว่าจะโรงเรียนสองคลองนะคะ หรือไม่ก็โรงเรียนสมัยขาวนะคะเขาก็จะนิยมมาปลูกป่ากันแถวนี้ค่ะ ไปเลย
เป็นที่พัก
อันนี้เป็นบ้านเก่าของเด็กหญิงอภิญญา ชั้นม หกทับสามนะคะ แผนรอบเลย
จะเป็นลมละ ไมเกรน
วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ
วันนี้ไม่มีน้ำนะคะทุกคนค่ะ เราสามารถเดินตรงไปทางนู้นได้อีกเดี๋ยวเราไปดูกัน ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดเดินมาในทางนี้นะคะ เราจะพบกับวัดหงทองที่อยู่สุดทางนี้เลย แต่ว่าเราเดินไปวัดหงทองไม่ได้นะคะ ทางนี้ หนูแค่จะบอกว่ามันอยู่ใกล้วัดหงทอง นี่นะคะ มันไม่มีอะไรนะคะ คนในพื้นที่ค่ะตอบหน่อยค่ะว่าต้นต้นไม้ส่วนใหญ่ตรงนี้ที่เขาปลูกคือต้นอะไรคะ
น่าจะเป็นต้นแสมนะคะ เพราะว่า เออเอาไว้เติบโตแถวๆนี้ แต่ว่าก็นานแล้วนะคะที่ไม่ได้มาที่นี่ก็ไม่ค่อยรู้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าก็อย่างที่เห็น
ค่ะมันก็เยอะมากนะคะทุกคนค่ะ
นั่นคืออะไร หอยปะหอยแมงภู่ปะ
ตรงนู้นคืออะไรคะ ตรงนู้นคืออะไรคะพอทราบไหมคะ
นู้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าใช่หอยไหมคะก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
ทุกคนค่ะหนูมั่นใจว่ามันคือ
มันคืออะไร
เออแม่เหล็กค่ะ <laughs> หนูอยากเล่นนะคะ
ตบมุกตบมุกตบมุก
มันเหมือนหอยเลยนะ
จริงค่ะทุกคนค่ะ
ทุกคน
ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ ดูตรงนู้นค่ะ มีป้ายมีเหมือนมีป้ายคำเตือนเลยค่ะ
ถ้าใครทราบแล้วบอกด้วยนะคะว่า
ทุกคนค่ะ แต่ว่าแต่ว่าหนูมั่นใจว่ามันคือแม่เหล็กค่ะกอดอกทำไมคะ หนาวเหรอคะ หนาวเหรอคะ
มันโดนแดด
มันก็ไม่มีอะไรที่ นี่คือไม้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะมองกล้องหน่อยค่ะ
หอย
เย้เรามีกันห้าคนอบอุ่นมากค่ะ
ร้อนอ่ะ
เราอบอุ่นเพราะว่าแดดมันร้อนปิ้งปิ้งปังๆนะคะ
ถ้าโทรศัพท์ตกนะ กูเพิ่งไปเปลี่ยนจอมาเมื่อวาน
โทรศัพท์ห้ามตกแต่ว่าหนูตกได้นะคะ
ก็มึงจะตกได้แต่กูโทรศัพท์
ทุกคนหนูเดินมาสุดทางแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศ คือมันสวยคือมันเย็น อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคะทุกคน เหมือนปีกเครื่องบินเลยค่ะ
อันนั้นไง
อ่ะเซิร์ฟช่วยหน่อยค่ะ
เอาเลยพี่
อ่ะหนึ่งสองสามเน่ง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 นี่นะคะ โอเค สุดทางเดินอะเอ๋ทุกคนมองเห็นไหมคือหนูไม่รู้ว่าเห็นไหมแต่ว่ามันคือลูกปูนู่นนู่นนู่นตัวอะไรก็ไม่รู้จะเป็นหมดเลยทุกคน สมหน้าคนแกล้งกูนะคะ อุ้ยพูดไม่พอเลย
นี่ป่าที่อะไรเนี่ย
ทุกคนมันคือแมงดาตายเลย
มันเห็นเหรอ มันกล้องมันมันแหงขึ้นนะ
เห็นนี่ เห็นเห็นกูเห็นตัวเองเก็บมา
ไหนคือตัวกูวะ ทุกคนคะ คลิปนี้มันอาจจะแปลกหน่อยนะคะ เพราะว่ามองไม่เห็นเลยจอมืดมาก
ทุกคนค่ะ หนูหนูปิดเครื่องถ่ายนะคะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย หนูปิดกล้องถ่าย ปิดปิดปิดโทรศัพท์ถ่าย
อะไร
แล้วก็มันมืดเสร็จแล้ว
เห็นมืออยู่นี่ไงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
แม่
ขออนุญาตสอบถามค่ะ
ลุงมะลิไหนทางที่เดินขึ้นสะพานนะ
ลำบึกคลิปนี้นะคะคือคลิปที่พูดไปเรื่อย แต่ก็มีสาระในโลก
คุณน้ากันนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ
ไปถ่ายวัดแสงทองกัน
อ้าวว่าไงว่าไงเอ่ยว่าไงจ้า
สวัสดีค่ะ คุณน้าอยู่ที่นี่กันมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อบ้านเกิดอยู่นี่
เอ่อ
อ๋อ
ที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
มันก็เป็นสถานที่แบบเที่ยวแบบเรื่อยๆเปื่อยใครๆก็มาแบบมาดูบรรยากาศอะไรทะเล เรื่อยๆก็กลับแล้วบางคนคนอื่นก็มาใหม่อย่างเงี้ย ก็มาแบบ ดูเก็บหอยอะไรอย่างเงี้ยคือพื้นทำตามบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
วิถีชาวบ้านธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมากมาย
ส่วนมากที่นี่จะเป็นหอยชนิดไหนคะ
เป็นหอยหอยแครงมากกว่านะหอยแครงหอยแมงภู่อะไรนี่ที่ปักกันอยู่เนี่ยเห็นเขื่อนมัน
อืม
ดำๆเป็นนานาหอยแมงภู่
ค่ะ แล้วคนส่วนใหญ่เขามาตกปลาอะไรกันเหรอคะที่นี่
ก็มี มีมั่งเป็นบางเวลาคือน้ำทะเลขึ้นมาคนบางคนก็มาตกปลาทะเลได้
ที่นี่มีคนมาทำโครงการอะไรบ้างไหมคะ
โครงการเหรอ ไม่มีนะโครงการ ไม่มีอ่ะ
แบบพวกปลูกป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลูกป่ามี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 พวกนักศึกษามหาลัยอะไรเงี้ยมาปลูกป่าชายเลอะไรเงี้ย
อ๋อมีปลูกป่าใช่ไหมคะ อืม ขอบคุณมากค่ะ
มีมีจ้ะ
ค่ะ
มีทุกปีจ้ะ
สำหรับการสำรวจป่าชายเลนบ้านสองคลองวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เนื้อกระโดด
น่ารัก